ผมก่อนตัดหยิกชี้ฟูไม่เข้าทรงค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ ทวิตกี้หลังทุยค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูให้ดูแลง่ายนะคะ ตัดแล้วให้ผมดูหนาค่ะ คุณยายบอก ขอตัดแล้วให้ผมดูหนานะคะ เอาสั้นหน่อยค่ะ คุณยายบอกไม่เคยตัดผมสั้นเลยนะคะ ครั้งแรกของชีวิตค่ะ ลูกสาวพามาตัดบอกดูแลยากค่ะ เพราะว่า เดินไม่ค่อยไหวแล้ว พี่สีก็จะขึ้นทรงนะคะ พี่สีก็จะยกเล็กน้อยค่ะ เพื่อกำหนดความทุยนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ เราจะไล่ชั้นนะคะ เพื่อกำหนดความทุยค่ะ ข้างล่างพี่สีก็จะเอาสั้นหน่อยนะคะ ผมคุณแม่ก็ มี หางเต่าอีกแล้วค่ะ ทุกคน มีหางเต่านะคะ หางเต่าก็มีสองอย่างค่ะ คือจะเอาไว้หรือว่าจะเอาออกค่ะ พี่สีก็จะเอาสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าจะตัดให้หลังทุยแล้วก็จะตัดลดการชี้ฟูด้วยค่ะ ยกตัดค่ะ ข้างล่างพี่สีก็จะยกสูงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาอ่า ค่อนข้างสั้นในส่วนของด้านล่างค่ะ เพื่อว่าจะให้เห็นความทุยในส่วนของด้านบนนะคะ ใช้ฐานความทุยเป็นเกณฑ์ค่ะ ความทุยของพี่สีก็จะอยู่ที่เดิมค่ะ ทุกคนอยู่ที่ประมาณกลางใบหูนะคะ ไม่เกินใบหูค่ะ ทุยสวยจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะคะ กำหนดความทุยในส่วนของด้านหลังค่ะ ยกตัดนะคะ ใช้ฐานด้านล่างเป็นเกณฑ์ค่ะ ค่อยๆไล่ชั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ขึ้นมาหยุดอยู่ที่ประมาณกลางใบหูนี่แหละค่ะ ถ้าเราอยากเห็นความทุยชัดเจนนะคะ ส่วนของด้านล่างค่ะ เราจะตัดสั้นแล้วก็แนบหัวนะคะ แล้วค่อยๆไต่ระดับชั้นขึ้นมาค่ะ อยู่ที่ประมาณกลางใบหูไม่เกินใบหูนะคะ เราก็จะเห็นความทุยที่ชัดเจนค่ะ ในส่วนของจอนนะคะ จอนอ่าพี่สีจะเอาใต้ใบหูนะคะ แล้วก็ ไม่เอายาวมาก แล้วก็ไม่ยังไม่เปิดหูนะคะ เพราะว่าคุณแม่ยังไม่เคยอ่าซอยผมสั้นนะคะ ตัดเชื่อมชั้นความทุยค่ะ เช็คดูนะคะว่าแต่ละชั้นที่เราตัดไปไล่ระดับไปนะคะ อ่า เขาเชื่อมกันดีไหมนะคะ ส่วนของด้านหน้านะคะ ก็หวีมาด้านหลังค่ะ ใช้ฐานอ่าความยาวส่วนของหลังใบหูเป็นเกณฑ์นะคะ ตัดเชื่อมกันค่ะ ด้านล่างมีหางเต่านะคะ พี่สีก็จะตัดออกค่ะ ตัดออกสั้นๆ แล้วก็เอาแนบศีรษะเลยนะคะ ตัดเชื่อมทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ วางหวีเฉียงๆนะคะ ส่วนของด้านข้างค่ะ หวีมาด้านหลังนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ส่วนของด้านหน้ายาวขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ ถ้าอยากได้ด้านหน้ายาวเยอะก็ ดึงมาด้านหลังเยอะๆค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ พี่สีก็จะใช้วิธีเหลาเอาค่ะ เพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ เราเหลาเอาเพราะว่าพี่ศรีไม่ต้องการให้ข้างบนเขาสั้นมากนะคะ ให้เขาดูเยอะ อ่า อยู่ที่ประมาณหลังใบหูนี่แหละค่ะ เพราะคุณแม่ อ่า บอกว่าตัดยังไงก็ได้ขอให้หลังทุยนะ ตัดแล้วอย่าให้ผมดูน้อยค่ะ พี่ศรีก็จะตัดด้านหลังทุยค่ะ ตรงไหนเราอยากหนานะคะ เราก็จะตัดไล่ชั้นอยู่ที่ประมาณตรงนั้นแหละค่ะ หลังจากเราได้ ความยาวเพิ่มความหนาให้กับความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะ หวีผมส่วนของด้านข้างด้านหน้ามาด้านหลังเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาตัดเชื่อมกับความทุยส่วนของด้านหลังค่ะ วางมือไปตามแนวของศีรษะเลยค่ะ พี่ศรีก็จะเก็บมุมส่วนของด้านบนออกนิดนึงนะคะ เขาจะได้ผิวไม่ทื่อนะคะ หลังจากขึ้นทรงส่วนของด้านหลังทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะกำหนดความยาวส่วนของด้านหน้านะคะ อยู่ที่ประมาณคิ้วค่ะ เอาไว้ให้คุณแม่ปัดนะคะ ปกติคุณแม่เขาจะมัดรวบเสยไปด้านหลังเลยค่ะ ตัดเชื่อมมาหาด้านข้างนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมมาหาส่วนของด้านข้างค่ะ หลังจากได้ความยาวส่วนของด้านหน้านะคะ โน้มมือไปตามแนวของศีรษะค่ะ ตัดเชื่อมมาหาความยาวส่วนของด้านล่างที่เราตัดไว้นะคะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันค่ะ เราก็จะได้ทรงผมซอยนะคะ ทวิตกี้ด้านหลังทุยนะคะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูให้ผมดูหนานะคะ สังเกตว่าผมของคุณแม่นะคะ ก่อนตัดค่ะ ผมชี้ฟูมากนะคะ ไม่เข้าทรงนะคะ คุณแม่มัดอย่างเดียวเลยค่ะ เป็นผมหยักโศกนะคะ แต่คุณแม่ก็ยังเป็นคนที่จะชอบผมหนาอยู่นะคะ อ่า คุณแม่บอก ส่วนใหญ่คุณแม่จะดัดค่ะ ดัดให้หยิกหยิกฟูฟูเสร็จแล้วคุณแม่ก็มัดค่ะทุกคน ไม่ได้ปล่อยนะคะ แต่ด้วยความที่คุณแม่เดินไม่ค่อยไหวแล้วนะคะ การทรงตัวไม่ค่อยดีค่ะ อ่า เวลาสระผมก็จะลำบากนะคะ ลูกหลานเขาก็เลยมาให้ตัดสั้นค่ะ จะได้ดูแลง่ายๆหน่อยค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านบนค่ะ วางมือตามแนวของศีรษะนะคะ ตัดเชื่อมมาหาความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ ที่เราตัดไว้นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ทวิตกี้ค่ะ ด้านหลังทุยค่ะ ตัดสั้นลดการชี้ฟูดูแลง่ายๆค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านหลังค่ะ หลังจากขึ้นทรงส่วนของด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะเชื่อมส่วนของด้านข้างค่ะ เราจะตัดเชื่อมไปหาอ่าความยาวส่วนของข้างใบหูนะคะ ส่วนของด้านข้างเราจะเอาสั้นหน่อยค่ะ เราจะตัดเชื่อมนะคะ จากอ่าข้างหน้านะคะ ไปหาอ่าข้างใบหูค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ หลังจากพี่สีขึ้นทรงตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมคุณแม่นะคะ ส่วนของอ่าปลายผมนะคะ ก็จะมีอ่าความเป็นก้อนอยู่นะคะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันช่วยค่ะ เอาไปให้พลิ้วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาคุณแม่เขาไปอยู่บ้านนะคะ เขาใช้พัดลมหรือว่าเช็ดผมเป่าให้แห้งเสร็จนะคะ ถ้าปลายเป็นก้อนมันก็จะดูทื่อไปนะคะ พี่สีก็จะให้พลิ้วๆหน่อยนะคะ เวลาเป่าก็จะได้เข้าทรงเลยค่ะ ลูกสาวชมคุณแม่ใหญ่เลยค่ะ บอกว่าสวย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 นะคะ ให้คุณแม่มั่นใจค่ะ คุณแม่ไม่เคยตัดผมสั้นนะคะ หลานชายก็คอยดูเป็นระยะระยะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ พาคุณยายมาตัดผม บอกเขาไม่ยอมมาตัด บอกเขาไม่เคยตัดผมสั้นนะคะ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่สีเป่าเซตทรงนะคะ ทวิตกี้หลังทุยทรงผมสั้นค่ะ